วันนี้เราจะไปกินติ่มซำกันนะคะติ่มซำกันนะคะ ออกจากไอบิดก็เลี้ยวมาทาง HSBC ธนาคาร คุณตา คุณลูกคุณหลานเดินอยู่ข้างหน้า นะคะ นี่เป็น Tram นะคะรถราง นะคะ แล้วเราก็ถึงร้านที่เราหมายตาไว้นะคะ ร้านนี้ นะคะ ต้องมาแต่เช้าเนาะสายๆของมันจะหมด นะคะ มีป้ายเวลคัม นะคะ อยู่ปลายจมูก <laughs> อยู่ปลายจมูกของเรา สอง
ลิฟต์อาหารเต็ม
ขึ้นไปชั้น 2นะคะ <laughs> อยู่ปลายจมูกติ่มซำ
กระดูกหมูอะ
ไม่รู้เลยนะคะ อาหารเลิศรสนะคะ เต็มลิฟต์เลยนะคะ What do you want to eat นะคะ
หมูหัน
<laughs> ไม่ใช่หมูหันก็มี
ไม่รู้จะว่ายังไง
<laughs> ไม่ใช่อยู่ปลายจมูกนะคะ ขึ้นมาที่ชั้น2นะคะ ดูอาหารคนแน่น นะคะ ร้านอาหารอยู่ปลายจมูก อันนี้เป็นไส้ทอด
มีที่นั่งไหม
น่ากินไส้อบ
มีที่นั่งไหม นี่เขาลุกพอดีปะ พ่อนี่เขาลุกพอดี
คนแน่นมากนะคะ แนะนำร้านอาหารนี้เลยนะคะ อยู่ปลายจมูก อร่อยจริงนะคะ คนจีนก็กินนะคะ คนฮ่องกงเองก็กิน
เขาไม่ให้ถ่ายแม่
ติดกับ HSBC นะคะ ขึ้นมาเลยชั้น2นะคะ เราได้โต๊ะ32นะคะ ก็สั่งมาแล้วเยอะนะคะ
ลองให้ไหม
หลายอย่างนะคะ เดี๋ยวลองกินกันดูนะคะกินเสร็จเขาก็สแตมป์ให้
อร่อยอันเนี้ย มาร้านอาหารที่อยู่ตรง
ต้องลงทุนต้องเข้าแบงก์เวลาทำ
โอ้โห แบบเปิดมาแล้วตึ้งช็อก
งานใหญ่ๆ
นี่เราจะลองนั่งรถรางนะคะ เพื่อที่จะไปพิพิธภัณฑ์ นะคะ นี่คือร้านอาหารที่เรากินตอนเช้านี้ นะคะ เราจะมีเวลาเราก็เลยนั่ง Tram นะคะรถรางนะคะ ที่บริเวณหน้า โรงแรมไอบิสนะคะ เราจะไป เพชรสตรีทนะคะ ซึ่งออกจากที่6สถานีเดี๋ยวเรานับเอา
อันนี้เราอยู่ไหนคะ อยู่บนรถราง
อันนี้อยู่รถรางนะคะ Tram นะคะ เป็นรถรางที่จะไปเพชรสตรีทนะคะ เราจะไปเซาท์เกาลูน นะคะ ก็คือออกจากไอบิสเนี่ยมา6สถานี นะคะคือรถราง
ไปพิพิธภัณฑ์ด้วยค่ะ
ไปพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะที่สามไม่ยอมพลาดนะคะ เป็นนักเรียนนะคะ ก็อยากจะมาศึกษาความรู้ นะคะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปนั่งข้างหน้านิดนึงนะคะ นั่งอยู่บนรถเจอคนไทย นะคะบอกให้เราลงสถานีนี้นะคะ Tram เมื่อกี้นั่ง Tram มานะคะ บอกว่าเสียเงิน3คนนะคะ ใช้บัตร วีซ่านะคะ ที่มีสัญญาณแตะ ก็ผ่านมานะคะ3คนส่วนลดคนละ$1เข้ามาเจอห้างที่ หรูหรามากเลย เดินต่อไป เจอหลุยส์วิตตอง นะคะ เบลเมนปารีส แล้วกำลังเดินหาห้องน้ำกันนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ Pacific Place
นี่นะคะ
ทูเพส
มีตุ๊กตาแบบเคลื่อนที่ได้ด้วย
คริสต์มาสนะคะ Fairy Tale นะคะ เป็นกิมมิคของ Pacific Place นะคะ ที่เป็นจุดเช็คอินนะคะ จุดถ่ายรูปนะคะ มี sewing นะคะกำลังถักไหมพรม นะคะ คิดถึงอาจารย์ถินะคะ ถักไหมพรมนะอันนี้เลยค่ะ เป็นคริสต์มาสที่ไม่ธรรมดา นะคะ มาเจอนะคะ คริสต์มาส เกม
ไหนมีใครบ้างคะ
Furry Merry Christmas นะคะ จากหนูลิสาฮัลโหลนะคะ Furry Merry Christmas วันนี้หนูนิสามาในธีมทอมมี่นะคะฮิลไฟเจอร์ Merry Christmas and Happy New Year
หนึ่งยิ้มหวานหวานหนึ่งสองสาม ยิ้มหวานหวาน โอเค อายุนิ่งๆหน่อยนิ่งๆยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆนิ่งๆหัวใจ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะลิสา
ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนคะ อยู่บ้านฮอบบิทใช่ไหม นี่มาดูค่ะมาดูนี่หุยมีเสียงกลด้วยหุยใครน่ะ หุยเขาหลับอยู่ หุยเสียงกลหันมาสิ ได้ยินไหมหันมาเร็ว หนูหันมา ได้ยินเสียงไหม ว้าว บ้านฮอบบิท
เราเข้าไป
เข้าฝั่งโน้นลูก
นี่เป็นบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ห้างที่ น่าสนใจอีกห้างหนึ่งนะคะ Pacific Place
แม่แต่สู้กัน
ด้านล่างของ Pacific Place นะคะ ก็จะเป็นลักษณะร้านอาหาร แล้วก็เป็นช้อปปิ้งพวกซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกับพารากอนเราอะนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นอาหารนะคะ สลัดนะคะ มีคำว่าไทยนะคะ อาหารไทยก็มีที่นี่ มีซูชิ มีซูชิเยอะแยะเลย 328 อยู่ฮ่องกงดอลลาร์นะคะ เป็นเรือนะคะ ซูชิเป็ด ตรงนี้เป็นอาหาร ปลาชิ้นละ28 เหรียญ Deep fried pork 6 เหรียญ Fried chicken 6 เหรียญ อันนี้ด้านนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ อันใหญ่ อันนี้เป็นข้าวปั้น จาก Pacific Place นะคะ มันมี MTR ทางออกนะคะ Bus Terminal นะคะ ไป Queen's
นั่งลงดีๆนี่
พิซซ่านะคะ จาก Pacific Place นะคะ ไปเซ็นทรัลนะคะ ก็คือหมายเลข 4 Exit E นะคะ เพื่อไปฮ่องกง Palace Museum นะคะ วันนี้หลานสาว request ว่าให้ไปพิพิธภัณฑ์นะคะ เราก็เลยพามาฮ่องกง Museum
ฮ่องกงนะคะ ถ้าจะมาก็คือมาเกาลูน Station นะคะ ออกทางออก E เห็นไหมคะ West ฮ่องกงมันก็จะมี Art Park มี Free Space นะคะ มีฮ่องกง Palace Museum แล้วก็มี M+.
โอเค
เดี๋ยวเราไปตามป้ายเลย
โอเค thank you my daughter นะคะ
ไป let's go.
ออกเกาลูน Station ก็จะบอกเราว่าที่ M Plus เนี่ยมีจอดรถได้ 72 คัน Art Park จอดได้
เอาเช็คไหมล่ะ
109 คัน ฮ่องกง Palace Museum จอดได้ 2 คัน Westgate Open Car Park จอดได้ 158 คัน Sky Tower 101 นะคะ 101 ดูเขาดาวที่นี่ได้เดินต่อไปนะคะ อันนี้เป็นบริเวณเกาลูนนะคะ
ไม่หรอก ใช่ทางนี้นี่ไง
นะคะมันมีป้ายบอกว่าเป็นเวสเกาลูน
ตามป้าย
นะคะ ไป Art Park Free Space ป้ายบอกตลอดทางนะคะ ก็ไม่หลงนะคะ เดินทางท่องเที่ยวด้วยตัวเองได้ อันนี้เป็นเวสฮ่องกง บอกทางตลอดนะคะ จะไปเกาลูน Station MTR ก็ได้นะคะ ป้ายบอกนะคะเวสฮ่องกงนะคะไปทางนี้ที่2ผ่านไปนะคะฮ่องกงซิตี้นี่นะคะ ตรงหน้าเรานะคะ เป็นเวสฮ่องกง M+ นะคะลูกสาวบอกว่าเป็นจุดเช็คอินใหม่นะคะเพิ่งทำเสร็จนะคะ Museum Drive นะคะ
คือเหมือนเขากำลังพยายามกระจายออกมาจากไอ้ตรง K11 เพราะว่ามันค่อนข้างแออัดไง
สาวพามา Winter Fest นะคะ มาข้ามถนนมานะคะเวสฮ่องกงนะคะ เราจะไปดู Winter Fest
เนี่ยที่จีนนะเขาจะบอกเลยว่าเราต้องมองซ้ายหรือมองขวา
ใช่
นั่งพักก่อนไหม
นะคะ Winter Fest นะคะ to Venue นะคะ to ที่จัดงาน
เหนื่อยเหรอหนูเหนื่อยเหรอ
นะคะเวสฮ่องกง M+
เดี๋ยวถาดลอง
Free Space Challenge เลยนะคะ ลูกสาวพามา
รถไฟฟ้าใต้ดิน เอ้ยมาพามานั่ง tram ก่อน แล้วก็มารถไฟฟ้าใต้ดินต่อ มา explore ฮ่องกงแบบ local แต่คือถ้าสมมติจะเดินจะใช้รถไฟฟ้ามันเดินไกลทุกอย่างอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนจะใกล้แต่ว่ามันก็ไกลหมดอ่ะ นี่ไงเราจะไปนี่ Winter Fest
ตอนมืดมืดอ่ะตอนมืดมืด
2024
ใช่นะคะ บอกว่าไปด้านซ้ายไป Art Park ไปฮ่องกง Palace Museum นะคะ
แต่ค่าเข้าฮ่องกง Palace Museum แพงมาก
ไปนะคะ จะถึงแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว ไอ้ hop in off hop off เนี่ย คือมันจุดประสงค์มันคือ ไปที่ที่แบบสำหรับท่องเที่ยว คือที่แบบรถเมล์ปกติไม่ผ่านอ่ะ เนี่ย ก็คือแบบมามันจะมาใกล้ใกล้จุดท่องเที่ยวเลย มันจะไม่เหมือนรถเมล์ทั่วๆไป
ใช่ก็ hop in hop off ไง
คือมันเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยอ่ะ
ขึ้นแล้วก็ลงอ่ะ hop in ขึ้นไป hop off นะคะ ลง นะคะ นี่คือรถไปมองก๊อก มกก๊กปะมกก๊กมกก๊ก เจอ egg waffle นะคะ32ฮ่องกงดอลลาร์ original มัทฉะช็อกโกแลต โมจิ filling นะคะ มาถึงในจุดที่มันเป็น cart truck นะคะ ก็คือซื้ออาหารแล้วกินที่นี่ นะคะ มีอาหารให้เลือกหลายอย่าง
นะคะจากสถานีเกาลูน ก่อนที่เราจะออกมา เพราะเรารู้ว่า มันจะเป็นแบบสวนสาธารณะเราก็เลยซื้อมากินนะคะ นี่เรามาชม แล้วก็แวะซื้อน้ำจากเซเว่นนะคะ ทั้งหมดนี่ก็ หลายอยู่
เอาใส่ ถุง
และมีอันนี้ด้วยนะคะ
โอ้ เอ
มีซื้อมาด้วยนะคะ
อ ซื้อจากห้าง เอ้ยระวัง
มีถุงขยะอยู่
เอาในน้ำเยอะอยู่
เฉพาะซูชิก็ซัดไป 240ฮ่องกงดอลลาร์นะคะ ไม่ถูกนะคะ ของที่นี่แพงหมดเลย แต่เราก็ซื้อความสุข
ซื้อกิน
<laughs> ซื้อความสบายใจ
อยากกิน
ซื้อประสบการณ์ นะคะ
ว่าซื้ออะไรก็ได้
<laughs> หลานสาวก็ได้นะคะสาหร่ายมารับประทานอร่อยไหมคะ
เวิร์กนี้ซึ่งมันเป็นเวิร์กที่เพิ่งพัฒนาขึ้นมา
อืม
แต่ก่อนตรงนี้ไม่มีอะไร
อืม
มันเหมือนท่าเรือปกติ เขาก็ทำให้มัน แล้วเราอยู่ฝั่งนี้ คือมองแล้วมันก็เหมือนใกล้ แต่มันไม่ได้ใกล้อย่างที่เราคิด
อืม
อันนี้คือ K11 เนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ได้ใกล้อ่ะ ขนาดเราดูเหมือนใกล้กว่าไอ้ K11 เรายังเดินไม่ถึงเลย
นี่ ชาสตรอเบอรี่มาให้กินจากเซเว่นอร่อยนะคะใช้ได้
กุ้งก็ได้โอ้ย เกลียด
หล่นปะ
นะคะกินกับ
ไม่
หล่นพื้นไหม
ซูชินี่สุดยอดเลย
ไม่โดน อ่ะ
ดูลูกสาว คุณตา คุณตาออกทุนวันนี้ <laughs> นะคะ เป็นวิวที่สวยที่สุดในฮ่องกงนะคะ ภาพพาโนรามา สวยมากนะคะ เราจะขึ้น M+ นะคะ ดูก่อน ค่ะบ๊ายบาย thank you
วันนี้สวยวันนี้สวย
เอาเต็นท์มากางแบบจริงจังเวอร์ ปีหน้าเจอกันเต็นท์
แต่ว่าหนูมีเด็กอยู่นะ
เอาเต็นท์หนูมาก็ได้นี่ใช่ไหม
ใช่ แต่เด็กๆอ่ะหนูกางเต็นท์เป็นด้วย
หรอ
ก็มาถึงบริเวณริมน้ำนะคะ ที่เป็นจุดที่เป็น นะคะ ที่เป็นต้นคริสต์มาสทรีขนาดใหญ่ นะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นฮ่องกง Winter Fest 2024 นะคะ เป็นจุดที่เป็นไฮไลท์นะคะของฮ่องกง Winter Fest ก็มาถึงนะคะ ในจุดที่เป็น Winter Fest 2024 นะคะ ต้นคริสต์มาสที่สูงและใหญ่ที่สุด นะคะ ในฮ่องกง คุณตา คุณแม่หลานแล้วก็คุณยายกำลังเดินทางเข้าไป นะคะ มีคิว นะคะ เทศกาลแห่งความสุข เริ่มขึ้นแล้ว
เต้นหน่อยลูก
นี่ต้นอะไรแม่
ต้นคริสต์มาสหรือเปล่าไม่ใช่
นี่ต้นอะไร
ไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวไฟดูด
Winter Fest ฮ่องกง Festival นะคะ very beautiful รอบนะคะฮ่องกง Winter Fest นะคะ มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะ เรากำลังเดินขึ้นไป ห้องน้ำ นะคะ ฮ่องกง Winter Fest นะคะ สุดยอดเยี่ยมนะคะของฮ่องกง นะคะเขาจัดพื้นที่ได้ดีมากเลย เราว่าจ้างรถพิเศษนะคะ รถ Uber นะคะ กลับ ไปที่โรงแรมที่พัก เนื่องจากว่า คนเริ่มเยอะแล้ว นะคะ คนจะมาเขาน์ดาวน์กันเยอะ จริงแล้วที่พักเรากับ ฮ่องกง Fest Winter Fest นี่อยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ แต่ต้องข้าม นะคะ ข้ามทะเลไป ข้ามไปข้ามมา
ขนมก็มี
นะคะ นี่คือฝั่งที่เราเดินมาเมื่อกี้ นะคะ ตรงนี้เดินเยอะอยู่
ไม่เราเดินย้อนก่อน อ๋อเราเดินมาตรงนี้นี่
เรานะคะไอบิทโฮเทล ข้างหน้านะคะ เป็นโรงแรมที่เราพักไอบิทโฮเทล
มาเล่นสนามเด็กเล่นด้วย รอบเดียวนะหนู